โอ้ยอยากทำให้ลงอ่ะ
ใครได้1คะแนน
หนู
เลออนคเลสใช่ไหมครับโอเค แต้มที่2
อันนั้นมันไม่ใช่นั้นมันกิมสันการูด้า
อ่ะโอเคคิมสันกรุดา
โชเบะสุด
โชเบโชบิต
ไม่ใช่ที่มันก็
Ready set บอลดาคุณอีเจอฟินิกวิง
ดาคุณอีจะชนะเลยนะ ดาคุณเยอะก็ชนะเย่สอง
ดาคุณอี
อยากให้มันได้เลยหรอกเราเคยตกมาแล้ว
2-0 ฟินิกวิงเอาจริงแล้ว ฟินิกวิงเอาไง Ready set
ไม่ใช่ดาเด็กเกอร์
อ่ะเดนเดกเกอร์ลุย Ready set เอา
อันนี้คือน้องสารเรียนลงนะ
ดันเดกเกอร์ Ready set 3 2 1 go shoot
โอ้ยฟันไม่ลงแน่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูต่อไป นั่น
ใคร
โหล2-1
2-1ปันปัน แต้มที่4เป็นอะไรเป็นอะไร
อิมแพคเบรก
โชว์หน่อยโชว์หน่อย Impact Deck
เอาเหมือนเดิมนี่แหละ
Impact Deck เจอกับอะไรครับ
คุณสั่งกันได้
คิมสันการูด้า
นะคะ 3 2
เดี๋ยวรอก่อน Ready Set 3 2 1 go
4-0 5-5ไม่ใช่เหรอ 5-0
เป็นใครได้ไปครับใครได้ไป
ผมใช้ตัวเดียวดีกว่า
เป็น5 5 5ต่อเท่าไหร่
5-2
5-2พี่ปันชนะใช่ไหม
1 1 1 1
โอเค
ผมใช้ตัวเดียวแล้วนะตาเนี่ยผมไม่ยอม
นี่ทำไมแพ้อะ ทำไมแพ้อะเอาจริงยังเมื่อกี้เนี่ย เอาจริงยัง
อันหนึ่งเลยใช้ตัวเดียวนะ